วันนี้เข้าสวนพลูนะคะ วันนี้มารดน้ำให้ใบพลูนะคะ แล้วก็ ให้น้ำด้วยสปริงเกอร์นะคะ เพราะว่าใบพลูเขาจะชอบอากาศ เย็นนะคะ ชอบที่เย็นๆนะคะ วันนี้ก็เลย รดน้ำแต่เช้าเลยนะคะ ให้น้ำ ให้น้ำใบพลู ต้องรดให้ชุ่มนะคะ เพราะอากาศอุณหภูมิช่วงตอน กลางวันนี่ ร้อนมากเลย ใบพลูก็จะเหี่ยวนะคะ รดน้ำ ให้ชุ่ม อย่างนี้ก็จะมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ใบพลูก็ช่วงนี้ขายดีนะคะ เก็บตามออเดอร์ ช่วงเทศกาลก็จะ มีคนสั่งไปให้ คุณตาคุณยายที่บ้านนะคะ ก็จะมาเก็บ ใบพลูให้นะคะ กลับมาจากทำงานก็จะมา ฝาก ตายายนะคะ ที่บ้าน ที่ตลาดก็จะขายดี บรรยากาศสวนพลูนะคะ ร่มรื่น ยิ่งนานก็จะยิ่งสูงไปเรื่อยๆนะคะ เครือพลูก็จะไต่ขึ้นไป เป็น ต้น ต้นเพกาอย่างนี้ค่ะ ก็เอาต้นเพกาเป็นร่ม เป็นร่มเงานะคะ อันนี้ก็ให้น้ำ ความชุ่มชื้น ได้น้ำไวก็จะสวยนะคะ ถ้าเก็บช่วงเช้าๆนี่ก็จะ ใบสวย ไม่ค่อยเหี่ยวค่ะ สำหรับวันนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ